เพราะฉะนั้น บรรทัดฐานของภาคกรรมฐานเนี่ยทำไมหลวงตาพูดถ้าเราไม่เข้าถึงความสงบแห่งใจจริงๆมันอยู่ยาก บวชนี่อยู่ยาก นะ เพราะตัณหาราคะมันจะบีบเราออกไปยิ่งพระหนุ่มๆนะ จำไว้ พระหนุ่มๆเนี่ยหลวงตาเนี่ยจำไว้ถ้ารู้จริตสามตัวเองจริตรู้จริตตัวเองไม่ใช่ถูกจริตนะ ส่วนมากนักปฏิบัติทำไมวัดนี้ไม่ถูกจริตตรงนี้ไม่ถูกจริต ไม่ถูกใจนั่นน่ะมันว่าไม่ถูกจริต มันไม่มีที่ถูกใจมันหรอกในโลกเนี้ย เพราะใจตรงนี้ไม่เคยเต็มไม่เคยพอ จริตหมายถึงรู้จักจริตตัวเอง ถ้าคนมีโลภะหนักไปทางโลภะ หนักไปทางโทสะหนักไปทางโลคะ ราคะ นะ เราเนี่ยรู้ตัวเองเนี่ยว่าเราตัวไหนหนัก สามตัวตัวไหนโผล่ขึ้นมาสูงกว่าเขา อย่างหลวงตาเนี่ยราคะหนัก เราจะเอาอะไรแก้ เอาทำข้อไหนอย่างโลภะเนี่ยโลภเนี่ย เอาอะไรแก้ ถ้าเรารู้ว่าจริตเราโลภก็ทานไง แก้โลภะเนี่ย แก้เปรตเนี่ย พวกโลภะเนี่ยส่วนมากจะเป็นเปรต วิสัยของเปรตมิแต่อยากได้โลภ หวง นะ นี่ทาน คือการให้สละออกจาคะเนี่ยนี่คือวิธีแก้เปรต แก้จิตที่เป็นเปรตจิตที่มีตัณหาอยากได้ ถ้าโทสะเนี่ยโทสะนี่แก้ง่าย โทสะโมโหหัวร้อนเนี่ยที่เขาเรียกทุกวันเนี่ย ใช้อะไรล่ะ แผ่เมตตาเจริญพรหมวิหารสี่ นี่ต้องรู้จริตตัวเอง แผ่เมตตาอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆพอระลึกได้วันหนึ่ง10 หน 20 หน 30 หนแผ่เลยมันไม่ได้ขาดทุนไม่ได้ลงทุนอะไรหรอกแผ่เมตตาเฉยๆเพื่อเจริญไม่ใช่แผ่คนอื่นหรอกเจริญใจเนี่ย ให้ใจตัวเองมีกำลังเต็มไปด้วยพรหมวิหารสี่มีความเมตตาเห็นไหมมันก็จะแก้ราคะไงคือทำตรงกันข้ามกัน โอ้วันนี้กูพูดแรงไปไหมเนี่ย
กำลังดีครับ ไม่แรงกำลังดี
นะ และราคะเนี่ยทีเนี้ย เราต้องเอาหลายๆอย่างมาประกอบเพราะตัวนี้แรงที่สุดแก้ยากที่สุด ฮะ เห็นไหมราคะ โอ้ยหนักหนาสาหัสหนึ่ง ถ้าเรารู้ว่าเราราคะหนึ่งเวลาฉันข้าวเราจะไม่ฉันนม ไข่ อะไรที่เป็นการส่งเสริมฮอร์โมนตัวเนี้ย เพราะกายกับกายกายกับจิตเนี่ยมันต้องผสมประสานกันเมื่อก่อนหลวงตานี่ผอมมาก ตอนปฏิบัติต้องรู้จักว่าตัวเองราคะหนักอดข้าวมั่งอดลาโบนอนมั่งอดไข่นมนี่ไม่แตะเลย 2-3 วันฉันหนหนึ่งเพื่อจะไม่ส่งเสริมมัน พระกรรมฐานท่านจะสอนกันเวลาไปฉี่ห้ามขมิบตูด เพื่อจะไม่ส่งเสริมตัวเนี้ย แม้แต่เวลาเราไปถ่ายอุจจาระก็ไม่เบ่งปล่อยตามธรรมชาติ เพื่อจะไม่ส่งเสริมการตัณหาตัวเนี้ยเห็นไหม ครูบาอาจารย์จะสอนขนาดนั้นนะละเอียด นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย จริตสามตัวเนี้ย ใครเด่นตัวไหนล่ะถ้าราคะเด่นเนี่ยสองตัวนี้ก็จะไม่ ก็จะลดลงเห็นไหม ฮะ ถ้าโลภะเด่นเนี่ยสองตัวนี้ก็ลดลง ความโลภเนี่ยเห็นไหมโลภะเนี่ย มันจะไม่ค่อยสนใจราคะหรอก ไม่มีผัวมีเมียก็ได้มันจะขอให้กูได้มีเงินมีทองเห็นไหม ฮะ อันนี้พวกโลภ
เป็นโสดก็อยู่ได้ครับ
เป็นโสดก็อยู่ได้ขอให้กูมีตังค์ ฮะเพราะราคามันไม่มากไงถ้าราคามากอะนะ พวกนี้ไม่สนใจเงินซื้ออย่างเดียวเพราะจะสนองตัวราคา เห็นไหม เที่ยวอย่างเดียวไม่เสียดายตังค์หรอกพวกราคา ไม่ว่าผู้หญิงนี่ก็ทุ่มเทตัวผู้อะ ตัวผู้ก็ทุ่มเทตัวเมียเพื่อจะสนองราคะเนี่ย แต่โทสะเนี่ยไม่ใช่อย่างนั้น ไอ้นี่จะเผาอย่างเดียว ฮะลุยอย่างเดียวเนี่ย ฮะ เห็นไหม ทำลายล้างได้สูงเหมือนกันฮะ เผาบ้านเผาช่องฆ่าคนเห็นไหม เห็นไหม เนี่ยกิเลสสามอย่างเนี่ย ฮะ
หลวงตาแล้วกิเลสย่อยอย่างเช่นกลัวเหรอครับหลวงตา
โอ้ยมันเกิดมาจากพวกนี้แหละตัวต้นเหตุ
ความกลัว
ความกลัวไหมล่ะมันกลัวคนมาทำร้ายมันฆ่าเขาก่อนอ่ะ
ไม่ครับกลัวผีอย่างนี้
กลัวผีก็เหมือนกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นพวกนี้จะไม่กลัวหรอกนะ ก็รู้อยู่ผีมันมาทำอะไรได้แหมมันจะมากัดคออยู่เหมือนบีบคอในหนังไง เชื่อไหมมนุษย์นี่สร้างหนังมากูว่าถ้ามีผีไปนั่งดูหนังที่มนุษย์สร้างขึ้นกูว่าผีก็กลัวเหมือนกัน <laughs> เพราะจินตนาการมันทำเหมือนกับตาโบโบเหมือนกับตาอะไรเน่าๆอย่างเงี้ยเห็นไหม หลวงตาเคยบอกพระองค์หนึ่งอยู่ถ้ำมวยเมื่อก่อนเขากลัวผี หลวงตาก็เลยว่า ถ้ามันเหมือนในหนังตามันจะหล่นลงมึงก็เอามือนี่ไปอุดแล้วก็ยัดเข้ามันใหม่ก็ได้เราว่า จะไปกลัวมันทำไมขนาดตัวมันยังเน่าเลย จริงไหม ใจเราเนี่ยน่ากลัวที่สุด ฮะใจตัวเองนี่แหละ ใจดวงนี้เที่ยวรักเที่ยวโกรธ ใจดวงนี้มีโทษกว่าสิ่งใดถ้ายังเป็นทาสของ อวิชชากิเลสตัณหาอยู่ ฮะ ทุกอย่างมันฆ่าเราจะตายได้ชาติเดียวแต่กิเลสมันฆ่าเราเนี่ยมันทรมานเราเนี่ยไม่รู้กี่กับกี่กัน ฮะ จะไปกลัวมันทำไมอย่างอื่นไม่กลัวใจตัวเองเหรอ ฮะ ท่านถึงให้สอนเนี่ยมาฝึกใจมาอบรมใจ ให้ใจมีศีลมีธรรม เอาเข้ามาแทนที่จากสามตรงนี้แหละ ฮะ